หากคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นคือคุณจะต้องฝึกเป็นคนมองหาโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และคุณจะต้องมีความกระตือรือร้น ตื่นตัว ไม่ปล่อยให้เวลาวันวันหนึ่งเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ การมองหาโอกาสใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เคยมีสุภาษิตโบราณเขากล่าวเอาไว้ว่า โอกาสเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ และจะไม่มีทางส่งให้กับคนที่มัวแต่หลับไหล นั่นล่ะค่ะ เป็นการปลุกคุณให้ตื่น คุณจะต้องตื่น แน่นอนว่าการนอนเป็นเรื่องที่ดี แต่การนอนมากเกินไปจะกลายเป็นเรื่องของคนขี้เกียจค่ะ คนโง่ คนขี้เกียจ คนจน จะเอาแต่เวลานอนและไม่หาโอกาสใหม่ๆ ยอมรับในโชคชะตาของตนเองว่า ก็ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ไม่รวย ก็บ้านฉันมันจนนี่ ก็ฉันไม่มีทุนเหมือนคนอื่น ก็ฉันไม่รู้จะไปทำอะไร นั่นแหละค่ะ เขาจะหยุดความคิดของตัวเองอยู่ในข้อจำกัด อยู่ในคอมฟอร์ตโซน แต่คนคนนั้นต้องไม่ใช่คุณ คุณต้องตื่นตัวตลอดเวลา คุณต้องเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเอง และคุณจะต้องเป็นคนที่พัฒนาตนเองจนชีวิตของคุณดีขึ้น คุณทำได้ แค่คุณยังไม่ลองทำเท่านั้นเอง มีอยู่ห้าเรื่องที่คุณจะต้องจำให้ขึ้นใจ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแสวงหาความสำเร็จ ข้อที่หนึ่ง เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามัวแต่ชักช้าโอกาสอาจจะหลุดลอยไป ธรรมชาติของตลาดก็ย่อมวายเวลาที่เขาพูดว่าถ้าไปสายตลาดจะวาย ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เวลาหรือโอกาสบางครั้งมันก็หลุดลอยไปได้ง่ายๆ ถ้าคุณไม่คว้ามันเอาไว้ ข้อที่สอง คุณจะต้องเอาจริงเอาจังกับชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าโอกาสจะมาถึงเมื่อไหร่ อาจจะเป็นวันเว้นวัน หรืออาจจะเป็นเฉพาะในช่วงเช้า หรืออาจจะมาหรือซ่อนอยู่ในตรงไหนที่คุณไม่รู้ก็เป็นได้ ดังนั้น คุณจะต้องจินตนาการว่าโอกาสจะมาหาคุณตลอดเวลา คุณเลยต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเสมอ ข้อที่สาม คุณจะต้องมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะโอกาสที่ซ่อนอยู่มันมีข้อจำกัด คุณต้องโดดเด่น ต้องเป็นคนที่แตกต่าง ต้องมีศักยภาพ ต้องไม่เหมือนใคร ต้องมีความพิเศษ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ และคุณต้องไม่ธรรมดา หรืออะไรก็ตามที่แตกต่างจากผู้อื่น แต่แล้วความโดดเด่นนี่แหละ ศักยภาพของคุณนี่แหละ การพัฒนาตนเองของคุณเพื่อรอโอกาสนี่แหละ คุณจะได้รับโอกาสนั้น ข้อที่สี่ คุณต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ การสร้างความมั่งคั่งเป็นทักษะอีกด้านหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ การที่จะมองหาโอกาสและใช้ประโยชน์จากโอกาสให้ได้ คุณก็จะต้องให้โอกาสกับตัวเองด้วย คุณไม่สามารถหยิบงบการเงินขึ้นมา แล้วคุณจะเข้าใจมันเลย คุณไม่สามารถอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง แล้วคุณจะรวยได้เลย คุณไม่สามารถที่จะฟังกูรูคนสำเร็จมากมาย แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องนำไปลงมือทำและพัฒนาตัวของคุณเองด้วยตัวเอง มันต้องอาศัยเวลา ต้องอาศัยความทุ่มเท และความรับผิดชอบอย่างยิ่ง และคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองมีอะไรดี ที่สำคัญคุณต้องมั่นใจในศักยภาพของคุณว่าคุณเป็นคนพัฒนาได้ คุณสามารถที่จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้ ข้อที่ห้า คุณจงทำตัวให้น่าสนใจ ถ้าคุณเป็นคนที่น่ากลัว คุณก็จะต้องทำตัวเองให้ดูดี บางคนเกิดมาไม่เคยคิดว่าตัวเองมีศักยภาพ หลบซ่อนตัวเองอยู่ภายใต้ความกลัวตลอดเวลาว่าคุณไม่มั่นใจ คุณพูดไม่ได้ คุณทำอะไรไม่เก่ง คุณไม่มีทุน คุณเกิดมาในครอบครัวที่เป็นแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ คนเราพัฒนาได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีทุน ไม่จำเป็นจะต้องใช้ของที่หรูหราฟุ่มเฟือย คุณเริ่มง่ายๆจากการดูแลตัวเองก่อนก็ได้ การดูแลตัวเองให้เป็นคนแต่งตัวดี สะอาดสะอ้าน ทำตัวเองให้ดูเป็นคนมีบุคลิกภาพที่ดี เพียงเท่านั้นคุณก็จะสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณได้แล้ว โอกาสที่จะสร้างความรุ่งเรืองให้กับชีวิตของคุณ เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวคุณตลอดเวลา แค่คุณจะต้องเปิดตามองหามันบ้าง สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองจะดีกว่าไหมคะ คุณเคยสังเกตไหมล่ะ ตอนที่คุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนรถใหม่ คุณจะเห็นรถรุ่นที่คุณอยากซื้อเต็มท้องถนนไปหมด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน คุณไม่เคยจะมองหามันเห็นเลย แต่พอคุณรู้สึกสนใจมันขึ้นมา รถรุ่นนั้นมันก็วิ่งพล่านเต็มถนนไปหมด โอกาสก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ มันจะเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับเรื่องของการเปลี่ยนรถนี่แหละ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมองหาสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ คุณจะมองเห็นสิ่งนั้นเต็มไปหมด เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมองหาโอกาส คุณก็จะเห็นโอกาสอยู่เต็มไปหมด คุณให้ความสนใจสิ่งไหน สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นต่อหน้าคุณค่ะ เมื่อคุณได้รับโอกาสในชีวิต แน่นอนว่าโอกาสที่คุณได้รับมามันจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มเติม มันจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็จะต้องรู้จักบริหารจัดการเงิน คนรวยไม่ใช่เขาหาเงินเก่งเพียงอย่างเดียวนะคะ เขายังรู้วิธีบริหารจัดการชีวิตบริหารจัดการเงินของเขาด้วย และครูเก๋มีสิบข้อมาฝากเช่นเดียวกัน ข้อที่หนึ่ง คุณตั้งเป้าหมายชีวิตให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วคุณค่อยตั้งเป้าหมายการเงิน ไม่ใช่เอาเป้าหมายการเงินเป็นตัวตั้ง แล้วค่อยบอกว่าต้องการชีวิตแบบไหนอย่างไร ซึ่งนั่นไม่ถูกต้อง ดังนั้นตั้งเป้าหมายชีวิตให้เรียบร้อย คุณจะได้รู้ว่าเป้าหมายชีวิตแบบนี้ที่คุณต้องการ คุณต้องหาเงินมากน้อยแค่ไหน เพื่อตอบสนองความต้องการในชีวิตนั้นของคุณ ข้อที่สอง สำหรับคนที่มีเป้าหมายไม่ชัดเจน เงินก็ยังเป็นส่วนสำคัญและเป็นเครื่องสนับสนุนชีวิต ภายใต้เป้าหมายการเงินพื้นฐานอยู่ดีค่ะ ซึ่งเป้าหมายการเงินพื้นฐานจะมีอยู่สี่ข้อ ข้อหนึ่ง มีรายได้เพียงพอกับปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ข้อสอง เติมเต็มความสุขได้ตามความฝัน ข้อสาม พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และข้อสี่ มีความมั่งคั่งเพียงพอ คุณจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ จนกว่าคุณจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ดังนั้นคุณคิดว่าเป้าหมายนั้นคุณจะต้องหาเงินเอาไว้เท่าไหร่ดีคะ มันถึงจะเพียงพอสำหรับความสุขของตัวคุณเองและคนรอบข้าง ข้อที่สาม ถ้าจะบริหารจัดการเงินให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมี คือ สภาพคล่อง ซึ่งมันหมายถึง คุณจะมีกิน มีใช้ แล้วก็มีเหลือเก็บอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือน ความมั่งคั่ง หรือว่าสภาพคล่องที่สะสมในรูปแบบของสินทรัพย์ต่างๆ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่พร้อม คุณอาจจะเอาแค่ให้ตัวเองมีรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือนก่อนก็ได้ และเมื่อไหร่ที่คุณคล่องมากพอ คุณจะต้องเริ่มที่จะลงทุนในแบบต่างๆ เพื่อที่จะให้เงินต่อเงินแล้วก็สร้างสินทรัพย์ให้กับตัวเองนะคะ ข้อที่สี่ แนวทางการบริหารจัดการเงินให้มีสภาพคล่องอย่างง่ายๆ ข้อแรก หักออมไว้ใช้จ่ายอัตโนมัติ ข้อสอง สะสมเหรียญ ข้อสาม หักภาษีฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณอยากกินกาแฟ กาแฟมันอาจจะแก้วละ หกสิบ บาท ถ้าคุณซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว คุณต้องหักเก็บทันที หก บาท นั่นเป็นการหักออมจากค่าใช้จ่ายทุกสิ่งที่คุณจ่ายไป หก บาทนี้คุณต้องไปหยอดกระปุกค่ะ แล้วถ้าคุณซื้อของในราคา หนึ่งพัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย คุณซื้อของนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องเอาเงิน หนึ่งร้อย ไปหยอดกระปุกด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการหักเปอร์เซ็นต์จากการที่คุณใช้เงินฟุ่มเฟือย คุณจะซื้อของนั้นก็ได้ แต่แน่นอนคุณก็จะมีเงินเก็บไปด้วย และบางครั้งถ้าคุณไม่อยากจ่ายภาษีให้กับตัวเอง คุณก็อาจจะไม่ใช้เงินซื้อของนั้นเลยก็ได้ มันเป็นข้อดีแบบวินวินทั้งสองแบบค่ะ ข้อที่ห้า ให้แบ่งเงินออมเป็นสามตะกร้า ขออนุญาตเรียกว่าตะกร้าหรือกระปุก หรือแล้วหรือเป็นบัญชีก็ได้แล้วแต่คุณจะมองนะคะ โดยกระปุกแรกอาจจะเป็นเงินสำรองเวลาที่คุณเอาไว้ใช้ฉุกเฉิน กระปุกนี้จะเป็นแหล่งเก็บเงินสำรอง เพื่อเวลามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้น มันอาจจะกระทบกับการเงินของคุณก็ได้ เหมือนอย่างช่วงนี้ช่องน้อยสี หรือโรงงานต่างๆ เลิกจ้างพนักงานก็เยอะ บางคนอยู่ดีๆตื่นเช้ามาอ้าวตกงานซะแล้ว ดังนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละที่เขาเรียกว่ารายจ่ายสำรองฉุกเฉิน คุณจะต้องมีเอาไว้ ต่อไปบัญชีที่สอง จะเป็นเงินเกี่ยวกับการเกษียณ ตะกร้านี้เป็นแหล่งสะสมเงินสำหรับเอาไว้ใช้ยามเกษียณจากการทำงาน คุณต้องสะสมหรืออาจจะนำไปลงทุน และที่สำคัญ คุณจะต้องใช้วิธีการที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน ทำให้เงินของคุณงอกเงยและเงินต่อเงินค่ะ ตะกร้าที่สามหรือว่าบัญชีที่สาม เกี่ยวกับเรื่องของแหล่งเงินที่คุณจะนำไปลงทุนในทรัพย์สิน และเงินนี้จะต้องสร้างกระแสเงินสดให้กับคุณ เพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ทำให้หมดกังวลเรื่องการเงินได้ก่อนที่คุณจะเกษียณอายุในวัยทำงานค่ะ ฟังดูตอนนี้ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องการเงินดีพอ คุณอาจจะรู้สึกงงนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นคนรวย ค่อยๆศึกษาไป แต่วันนี้ให้คุณรู้ว่าคุณต้องแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ และเงินในแต่ละส่วนต้องนำไปทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน อย่าไปลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้เป็นอันขาด คุณจะต้องรู้และจำไว้เสมอว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง คนรวยที่เขารวย เขาศึกษาการลงทุนก่อนนะคะ เขาไม่ได้จ่ายเงินออกไปมั่วๆ ดังนั้นอย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ ข้อที่หก สาเหตุที่ทำให้เป็นหนี้ บางคนใช้จ่ายเกินตัว บางคนอุปถัมภ์ผู้อื่นจนเกินกำลังของตัวเอง บางคนก็นำไปลงทุนแล้วก็ผิดพลาดล้มเหลวค่ะ ข้อเจ็ด ฝันอยากได้อะไรคุณจะต้องมีแผน พิจารณาจากปัจจัยเหล่านี้ได้ค่ะ ความจำเป็นและความเหมาะสมว่าคุณจำเป็นจะต้องซื้อสิ่งนั้นจริงๆไหม หรือดูจากสภาพคล่องหลังจากซื้อว่าคุณเป็นเจ้าของมาแล้วมันเกิดประโยชน์ไหม อย่างเช่นซื้อรถก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามมา ค่าซ่อมล่ะ ค่างวดรถมีไหม ค่าประกัน ค่าเติมน้ำมัน คุณต้องมีสำรองแผนพวกเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะคะ ข้อที่แปด คุณต้องรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับภาษีด้วย จะได้บริหารจัดการภาษีได้ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ต้องรู้ว่าต้องหักค่าใช้จ่าย การลดหย่อนต่างๆ ต้องทำยังไงบ้าง เกี่ยวกับการจ่ายภาษี เพราะคนที่มีเงินมากๆ แต่ไม่รู้เรื่องภาษี บางทีเวลาโดนย้อนหลังมา ก็ทำให้เงินในกระเป๋าหายวับไปได้เช่นเดียวกัน ข้อที่เก้า รู้จักลงทุนในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝาก เรื่องของฉลากออมสิน เรื่องของพันธบัตรรัฐบาล เรื่องหุ้นกู้ เรื่องประกันสังคมประกันชีวิต กองทุนรวม หุ้นสามัญ หุ้นสหกรณ์ บ้าน ที่ดิน ทองคำ ของสะสม โอ้โห แหล่งลงทุนมีเยอะมากเลยค่ะ แต่อย่าลืม ครูเก๋ย้ำเสมอ อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้เป็นอันขาด และข้อที่สิบ ทำให้คุณมีรายได้หลายๆทาง อย่ามีรายได้ทางเดียวเป็นอันขาด เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าช่องทางรายได้ของคุณนั้นโดนปิด โอกาสที่ชีวิตของคุณจะย่ำแย่จะเกิดขึ้นทันที พยายามมองหาโอกาสที่มีอยู่รอบตัวคุณค่ะ ว่าคุณจะหารายได้จากช่องทางไหนได้บ้าง ศึกษาวิธีการ ซึ่งทุกวันนี้มันมีอยู่เยอะแยะมากมาย และคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่เตรียมพร้อมและมีแผนสำหรับชีวิตของคุณ ถ้าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ความมั่นคง และมีความสุขในชีวิตได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ